โหอากาศ สดชื่นมากแต่หนาว โอ้ยดูตะวันตะวันสวยจังเลย เห็นพระอาทิตย์ยังงี้ไม่ได้ร้อนด้วยจ้ะหนาว โอ้ย เสียงนก หนาวจนต้นไม้แข็งเลย ทุกคนเอโคมไฟอันนี้ภาเปียต้องปิดเปิดปิดเปิดไม่ได้เป็นอัตโนมัติแบบหน้าบ้านเนาะจ้ะที่หน้าบ้านมันจะเป็นอัตโนมัติปิดเปิดเองเนาะ ทีนี้ก็ อันดวงนี่ต้อง กระดวงนี่ต้องไอ้นี่จ้ะต้องปิดด้วย ด้วยไอ้ปลั๊กเนาะ ปลั๊กมันอยู่ข้างบนนู้นนะจ๊ะ ทุกคน เหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ หลังจากเลิกงานมาเนาะ เดี๋ยวพาเปียเจอธิบายให้ฟังเด้อจ้ะ เราเข้าบ้านมาเราก็จะ ปิดไฟนะคะ เราก็จะปิดตรงนี้เนาะ มันอยู่ข้างบนนี้นะคะทุกคน แล้วทีนี้มือมันพาดไปถูก เฮ้ยตกอย่างนี้ ปุ๊บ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  อืมกว่าจะได้เนาะ ตืดตืดตืดเสียงเก้าอี้กับเสียงแอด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  โอเคได้แล้วได้แล้วสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาเปียชีวิตเรียบง่าย in Norway นะคะทุกคน จะเรียกง่ายๆสั้นๆกับภาเปียกับพ่อแล้วเนาะจ้ะก่อนอื่นก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกการติดตามเนาะขอบคุณ มิตรภาพที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ค่ะก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะนานแล้วเนาะไม่ได้หลายวันแล้วไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ทำคลิปไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดเนาะจ้ะก็อาจจะไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดแต่ทุกวันเนาะ ก็ ยุ่งทำงานจ้ะทำงานทำงานหลักนะคะทุกคน วันนี้ก็ ประเทศนอร์เวย์ก็ยังมีหิมะตกแล้วก็ หิมะก็ยังมีอยู่ความหนาวก็ยังมีอยู่ วันสองวันนี่ก็ลบ สิบห้าถึง สิบเจ็ดองศาแต่ว่าวันนี้ก็ประมาณสิบสององศาเนาะลบนะคะลบเนาะ เอ่อเหตุการณ์ก็จะมาเล่าให้ฟังก็แบบโอ้ประมาทมากๆแล้วก็ เอ่อ มีคิดมีฝันว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วมากๆเลยทุกคนภาเปียก็ตกใจมากๆเลยแบบว่า ถือว่า เอ่อขาดมาได้ยัง ปลอดภัยนะ ก็ทุกคนเห็นไหม เป็นจุดเป็นแผลตรงนี้จ้ะแต่ว่าภาเปียก็ทาแป้งเนาะก็ มันมันอยู่ตรงจุดนี่เนาะจ้ะ เกือบจ้ะเกือบ ทิ่มตาจ้ะ วันนั้นก็ไม่ได้ใส่แว่นตานะ ยังดีนะก็ยังโชคดีที่มันมีมาเสียบตรงตาเนาะจ้ะทุกคนมันมาเสียบตรงนี้เนาะถ้าเห็นนะเห็นเป็นแผลแดงๆเนี่ยใช่เลยจ้ะเป็นแผลแดงๆเนี่ย นี่เลยจ้ะ แบบว่าโอ้ยตกใจไหมตกใจตกใจมากๆถือว่าแบบว่า ขาดแคล้วยัง ปลอดภัยเนาะทุกคนถ้ามันทิ่มตาก็คือเขาไปในตาเลยนะทุกคนเป็นความประมาทของภาเปียเนาะ ภาเปียก็เดินเขาเดินออกกับปิดวงปิดไฟตรงนั้น บ่อยแล้วก็คิดอยู่ว่าจะย้าย จะย้ายมีดมีดนี้เอาไว้เข้าป่าเนาะจ้ะ จะย้ายมีดแต่ไม่ได้ทำสักทีใน ในที่สุดก็เกิดเหตุที่แบบน่ากลัวมากเนาะทุกคนเดินเดินเขาออกกับปิดไฟเนาะเมื่อสามวันที่แล้วเนาะภาเปียปิดไฟ ตกทิมเลยจ้าอุ้ยน่ากลัวมากๆเลยเป็นความประมาทแล้วก็ ความโชคดีกับโชคร้ายก็มาพร้อมๆกันเนาะก็ ภาเปียก็จะต้องระวัง ต่อไป เหตุการณ์ อุบัติเหตุเกิดได้ทุกเวลาเนาะทุกคน ก็ ไม่ให้ประมาทกับชีวิตเนาะก็ เป็นบทเรียนที่น่ากลัวมากเนาะภาเปียก็ได้เก็บย้ายสิ่งของ มีดอันนั้นไปที่อื่นเนาะ ไม่น่าคิดเลยว่า ตอนแรกน่ะมา ปีที่แล้วก็คิดอยู่ว่าจะย้ายจะย้าย <laughs> แต่ว่าไม่ได้ย้ายเนาะโอเคค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยว ไปออกกำลังกายกันเนาะจ้ะภาเปียออกกำลังกายนี่ไม่ได้ว่าเพื่อลดหุ่นเด้อจ้ะ จ้าการการออกกำลังกายของภาเปียก็ไม่ได้ว่าออกเพื่อลดหุ่นนะคะไม่ไม่ได้ลดหุ่นนะคะทุกคน ภาเปีย ออกกำลังกายเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองให้จิตใจให้เข้มแข็งให้ มีสตินะคะแล้วก็ มันก็ช่วยได้เยอะเนาะเพราะว่าเริ่มอายุมากแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพเนาะ เราก็มาออกกำลังกายเบาๆกันนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะไปรับชมกันเลย น้ำมันสักนิดนิดนึงพอพอแล้วช้อนหนึ่ง ไม่ถึงช้อนด้วยซ้ำ ซอสแม็กกี้สักนิดพอมีรส เฮ้ยกว่าจะเสร็จไหม มากินอาหารเช้าเอ้าลืมนมลืมนม สั่งนมมาแล้วกาแฟก็ได้กินแล้วจ้ะกินกาแฟแล้วเนาะแล้วก็มากินอาหารเช้าเนี่ย ดื่มกาแฟ มา กินอาหารเช้าแล้วจะได้ไปออกกำลังกายกันจ้า ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ กินอาหารให้มีประโยชน์เนาะมาอร่อยร้อนๆเลย อืม อืม พ่อบ้านก็ไปทำงานแล้วจ้ะเบลล่าก็ออกไปเที่ยวแล้ว <laughs> อร่อย ซอสแม็กกี้รุ่นนี้อร่อยแอมอร่อยนะ อืม วันนี้อยากกินตำแตงนะ อืม ตำแตงกับอกไก่ อืม อร่อยอร่อย อาหารเช้าๆเบาๆเนาะทุกคน กินแบบนี้จ้ะ อืม อืมไปออกกำลังกาย อิ่ม มีใครไปออกออกกำลังกายเลยเด้อจ้ะ รออีกรออีกครึ่งชั่วโมงนะคะรออีกครึ่งชั่วโมงถึงจะได้ออกกำลังกายนะคะ ตัวป่วน ตัวป่วน อยากออกกำลังกายด้วย นั่นนั่นเห็น อ่า ป่วนอีกแล้วป่วนอีกแล้ว ป่วนอีกแล้ว แน่แน่แน่ เฮ้ยไหน เบลล่าค่ะขาดแล้วขาดแล้ว เบลล่า อืมอืมเบลล่าไม่เอา ขาดนะขาดนี่นี่นี่ทำขาดไปแล้วนี่ นี่เธอทำขาดไปแล้วนี่ มาค่ะวันนี้เป็น ครั้งครั้งที่สองเนาะครั้งที่สองของการออกกำลังกายนะเราก็จะ ออกเบาๆสบายๆมาเป็นไร ป่วนจะป่วน ตัวป่วนอีกแล้วนะคะมาค่ะมาออกกำลังกายสนุกสนุกกันนะคะ เวลา จ้า ฟังเพลงไม่ได้ไม่รู้จะติดป่ะ เออ